มา
สวัสดีจ้าป้าป้านานา ป้าป้านานาของเนเน่ เนเน่มาส่งของจ้า เนเน่มาส่งของให้ป้าป้านานา
พ่อให้เยอะแต่
ฮะ
เยอะพ่อจ๋า
เนเน่มาส่งของ เดี๋ยวเนเน่จะไปเอาของเอาปลาอีกจ้า เอาปลามาให้ป้าป้านานา มื้อนี้ตาหน่อย ตาหน่อยเราปวดหัวใจแล้วแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง <laughs> เราเจ็บหัวใจแล้ว จะสิวางไหมเราเจ็บหัวใจ
แม่ไก่
ไก่ใส่
ไก่
โอ้ไก่
เป็นโรคหัวใจหรือเป็นโรค ซับจางบ่ คือเป็นเจ็บ
เราเจ็บ เจ็บ เจ็บ
เจ็บมันก็มันก็
เจ็บแต่ตี 3 ตี 3:26เพียเบิ่งนาฬิกาอยู่ตี 3:26 นาที
ไม่กินเขา กินมาม่า
เรากินมาม่าแล้วเราเลยว่าเราเจ็บ
ยังเจ็บอยู่เด้แม่บ่ได้เว้าเล่นเนี่ย
เลยมาส่งของจ้ะแม่
หรือนอน หรือนอนผิดเส้นผิดเอ็นบ่หรือแนวใด
อย่าไปเฮ็ดแลบลิ้นมันบ่ดี
ยำ ยำยำ
ที่นี่อย่าแลบลิ้นนะ
ส่งของ แล้วก็รู้สึกจั่งใดบุพี่น้อง
รู้สึกจั่งใด
โอ้ย
ผัว
ย
เป็นนั่นเป็นนี่แพ้ก็ รู้สึก
ไม่
น้อยๆรู้สึกป่วยๆเบี้ยเบื้องเนี่ย
ไม่
อีหลี
โอ อาตีอาตี
อีหลีเด้ยามคนเฮายามเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
ยา
ยามบ่มีเงินนี่แฮ่งลำบาก
ตา
มาฮอดแล้วเฮามาส่งอยู่แฟลตจ้า ให้ตาหน่อยลงไปขน โอ้ยเดี๋ยวไปเอาออกก่อน
อันนี้ของมันนี่
ฮะ
โอ้ จ๋าจ้า อยู่ลงรถกับแม่นะ
จ้า ให้ตาหน่อยไปขน
แม่อันนี้
คนไปส่งเดี๋ยวเราก็สิไปเอาปลาต่อไปเอาของต่อ ไปเอาของต่อ อันก็สิส่งมื้อนี้กับมื้ออื่นผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้าเพชรกำลังสิไปเอาของ กำลังสิไปเอาของถ้าพี่น้องอยากได้สินค้าตัวใดพี่น้องก็สั่งเข้ามาได้ปลาเพชรมื้อนี้ละเพชรสิไปเอาปลาจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องสั่งเข้ามาได้เลยเด้อจ้า ยินดีรับจ้า น้องคนนั้นมันอยู่บ่ จ้ะ ตะหน่อยคน
นี่นะแม่
แม่ปิด เพิ่นก็มาส่งของคือกันเฮาก็ส่ง เป็นเมื่อยๆเป็นท้อๆนะพี่น้องท้อในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แต่ว่าก็สู้สู้อยู่พี่น้อง
โอแมว
เจ้าบอกเพิ่นว่าส่งไปในไลน์จังซี่บ่
อ่ะ
ไลน์น้องคนนั้น
เออเขาจบมีไล่อยู่
พ่อจ๋า
จ้าเบิ่งเพิ่นมาส่งของเพิ่นมาส่งของคือกันป้าดเพิ่นส่งแคบหมู
ส่งแคบหมูป่ะ
อืม
ได้ส่งแคบหมู
ได้ส่งแคบหมู ไปขายทั้งไหนบุเนี่ย
แม่นั่นนั่น
ฮะ ไปที่ล่ะ
อีหลาไปนั่งข้างหลังไป
ไปนั่งข้างหลัง
แม่นั่นจะเป็น
นี่
กับในนี้
แม่
เออไปไปแม่พาไปไป
แม่เป็นภาพเนี่ย
โอ้เป็นหยัง
เจ็บตา
โอ้ตาไปถึงหยัง
เจ็บตา
ตาถึงหยังล่ะบอกป้าป้านานาตา
ตาเจ็บตา
อิหยังถือตา
ตาเจ็บตา
อิหยังถือตาลูก
เจ็บตา
อ๋อน้องนี่เจ็บตา อ๋อมื้อไหนป้าป้านานาบ้างหนู บอกป้าป้านานาว่าเจ็บมาก
เจ็บมาก
นี่เจ็บมากค่ะ เฮ้ยเอาเบิ่งดูโอ้โห <laughs> มีอย่างในตาบ่เอาเบิ่งดู เบิ่งให้น้อยนี่เนี่ยป้าป้านานามีหยังบ่เว้ย
แม่
มีบ่ เบิ่งให้นี่เนี่ยจ้าป้าป้านานาจ้า นี่ เน่เน่ เน่เน่จ๋า เน่เน่จ๋า เน่เน่ น้ำทาเน่เน่จ๋า อะไรแม่มานั่งข้างหลัง บ้านเฮา
เจียเจีย
สีสงกรานต์แล้วเนาะยังหนาวอยู่นะแม่เนาะ
สีสงกรานต์ เดือนนานเดือนนี้มีนาน่ะ
ปิ้งไก่น้อยใส่สงกรานต์
หนาว มันอากาศมันเย็นมันลมไหมจ้ะพี่น้องจ๋า มันลม
งานบุญงานหยัง
งานบุญมันหลาย
บุญเจ้าของบุญบ้านเจ้าของก็ท่านแล้วอยู่ สิขายใส่ก็สิได้
บุญพระเวท เมื่อว่าวังหนึงนี่ที่เพชรไปถวายน้ำมันบุญพระเวทบ้านปู อันนี้หมู่บ้านของเพชรเองยังบ่ทันได้บ่รู้ว่าเพิ่นสิมื้อใดนะพี่น้อง เพราะว่า เพชรก็ต้องไปจับสลากนำเพิ่นไปอัน เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเพิ่นเนาะเมื่อวานเป็นหมู่บ้านที่เพชรอยู่นะ
หมู่บ้านที่ตั้งเลขที่
เออ
แต่ว่าเฮาต้องไปร่วมกิจกรรมกับเพิ่น
แม่
ไปออกบุญออกหยังไป
ไม่ยังไม่ยังไม่เลย รอ
เพราะว่าบ้านเลขที่เฮาน่ะมันต้อง
เอิ้นว่าปานานา
จังไดล่ะ
เนนี่สวยไหมคีะ
อ
ป้าป้านานา
เวลามีกิจกรรมมีหยังเขาเจ้าก็สิ
เนนี่สวยไหมแต่เนนี่ไม่มีฟันเฉยๆค่ะ อะไรน่ะ
ชิว
คิ้วไหนจมูกอยู่ไหน จมูก
อ๋อ
หูดังอยู่ไหนหูดัง
หมอนั่นมันคือไปอันทางนี้คือว่าไป
หูดัง <laughs> ตา ตาอยู่ไหนคะ
เอาแม่ เฮ็ดไป
ตา ปาก เว้ยป้าป้านานายานเอ้ย
เอ๊ะ
คือเป็นตายานแท้วะ เว้ยอย่าเล่นน้ำลายมันสกปรกมันบ่ดี มันบ่ดีสกปรกมาก ไม่มีคนรักนะถ้าหนูเล่นน้ำลายรู้ไหมคะ รู้ไหมคะ คนเก่งของแม่
ปิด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 
แหละ
อย่าพูด
เขียวกับบ่มีพี่น้องเอ้ยลูกหลานหมู่เจ้า เอาขึ้นมาสั่น
เราอยากไปสวรรค์
เอาขี่รถย้อนสอนมาทางไง
เอ้ยไม่ปิด
เอาหอมแก้มแม่หน่อย
คุณไปจังสันดิ เราอยากไปสวรรค์
บ่แม่นเราบ่สมควรมาสั่นเพราะว่ามันเป็นถนนมันบ่แม่นถนนในซอกในซอยอันนี้มันถนนใหญ่เลย
เราอยากไปสวรรค์
ปิดปิดปิด
เติมมันกันแม่
ปิด
เอาเงินพ่อมันไง
ปิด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 
มันพอจะเติมน้ำมัน
แม่
จ้า
คือแม่
ว่ะสวนก็ไปเขาเซเว่นนั่นน่ะจักแม่มีเงินบ่มีเงินสวนเขาเซเว่นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ปิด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  ปิด
ห้างเที่ยก็ซื้อสมอยากกินห้างเที่ยก็บ่ซื้อบ่สมอยากกินบ่แม่นเอาอันแต่ว่าไข่น่ะไข่ที่เป็นไข่ไดโนเสาร์ที่มัน37บาท
มี7,000
37บาทมันกับเพิ่นกินคุ้มอยู่อันนั้นแต่ว่าเพิ่นบ่มักให้เพิ่นเอาของกระจิกกระจอกนะพี่น้อง
แม่เสีย
เดี๋ยวเบิ่งสิพาเพิ่น หาคนนี้กันเอาบ๊ายบายป้าๆนาๆก่อนบ๊ายบายทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
ไป
ยิ้มหวาน ไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
แม่